แต่ว่าตัวใหญ่เหมือนกุ้ง
<laughs> โอเค lobster
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จิมมี่จะมาสอนเพื่อนๆน้องๆให้รู้จักคำศัพท์จากของเล่นของจิมมี่นะ จิมมี่หยิบอะไรมานะหมวดสัตว์ใช่ไหมเป็นสัตว์อะไรนะ
ใช่ สัตว์ทะเล
สัตว์ทะเล โอเค ไหนหยิบมาตัวแรกโชว์หน่อย เรียกว่าอะไรนะ
เต่า
มา นี่ อันนี้คือ
เต่า
เต่า เต่า เต่าทะเล เต่า ตัวต่อไปตัวอะไรครับ
ปลาวาฬ
ไหนดูซิหยิบปลาวาฬมา ไหนถูกไหม ตัวนี้คือปลาวาฬหมุนโชว์หน่อย นี่แล้วก็มาปลาวาฬ ปลาวาฬ ตัวนี้ปลาวาฬ ตัวต่อไป
ปลากระเบน
กระเบน ใช่ ปลากระเบน ปลากระเบน อันนี้คือปลากระเบน ตัวต่อไปตัวอะไรจิมมี่
ปู
ไหนโชว์หน่อย ปูอลาสก้า ใช่ไหม ปู อันนี้ปู ปูอลาสก้า ตัวอะไรจิมมี่
ปลาฉลาม
ไหนโชว์สิ โอเค ปลาฉลาม ปลาฉลาม ปลาฉลาม
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ หอยมุกใช่ เออ หอยมุก นี่หอยมุก
ปลาวาฬ
วาฬเพชฌฆาต ใช่ ปลาวาฬถูกต้อง วู นี่คือ ปลาวาฬวาฬเพชฌฆาต ตัวนี้ ตัวอะไรจิมมี่
Lobster
ตัวอะไรนะ
Lobster
lobster อร่อยด้วยตัวนี้ ใช่ lobster กุ้งมังกร
กุ้งจะเป็นแบบนี้กุ้งจะเป็นมือแบบนี้
ใช่ แล้วทำไง แล้ว lobster เป็นยังไง
Lobster ก็มือเหมือนกันเหมื
เหมือนกับกุ้ง
อนกุ้งใช่
แต่ว่าตัวใหญ่กว่า
แต่ว่าตัวใหญ่เหมือนกุ้ง
<laughs> โอเค lobster อ่ะหยิบโชว์หน่อย อันนี้ตัวอะไรลูก
แมวน้ำ
แมวน้ำ ใช่ แมวน้ำ
ปลาทู
แมวน้ำ
มาน้ำ
ม้าน้ำไหน ใช่ อันนี้คือม้าน้ำ ไหนมา อันนี้คือ
ไม่มี
ม้าน้ำ
แมงกะพรุน
ถูกต้องแมงกะพรุน แมงกะพรุน อันนี้คือแมงกะพรุน ปลาอะไรครับ
ปลาหมึก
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 ปลาหมึก อันนี้คือปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยุ้ย
ปลาหมึกยักษ์ โอเค
ปลาโลมา
นี่ ไหนใช่ไหมดูสิ หรือปลาฉลาม ปลาอะไร
ปลาโลมา
มันมีครีบปลาฉลามหรือเปล่า ปลาโลมาถูกต้องถูกต้อง โอเค ปลาโลมา ปลาโลมา
ปลาโลมาปลาฉลาม
ไหนปลาฉลาม ใช่ ปลาฉลาม ปลาฉลาม ตัวต่อไปตัวอะไรจิมมี่
ปลาดาว
ปลาดาว ปลาดาวอันนี้คือปลาดาว ปลาดาว หมดยัง
หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ใช่
หมดแล้วหมดกล่องวันนี้เราเรียนไปทั้งหมด10กี่ตัวเดี๋ยวมาดูนะโอเคหมดแล้ว